เพื่อนๆ เกาลัดนะคะ เกาลัดเยาวราชนะคะแอบสปอยให้เขานิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ เกาลัดเยาวราชเด็กๆไปเยาวราชกันเมื่อคืนนี้ก็เลยซื้อมาฝากพี่กรนะคะ รู้ว่าพี่กรชอบเกาลัดเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลย ก็เลยไปหาประโยชน์มาบอกเพื่อนๆว่าเกาลัดเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้าง รวบรวมมาได้ 6 ประโยชน์ของเกาลัดนะ ซึ่งมีประโยชน์มหาศาลเลยนะคะ ทุกคน เกาลัดเนี่ยส่วนมากที่มีขายจะมีอยู่จากเมืองจีนและก็จากญี่ปุ่นนะคะ จากเมืองจีนจะเม็ดใหญ่ๆอันเนี้ยรู้สึกว่าจากเมืองจีนจะเม็ดใหญ่กว่าและจากญี่ปุ่นจะเม็ดเล็กๆนะถ้าญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีความหวานมากกว่านิดนึงนะคะและมันหวาน และเมืองจีนก็จะมันแล้วก็ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ ราคาของญี่ปุ่นจะรู้สึกจะแพงกว่านิดหน่อย 6 ประโยชน์ที่พี่กรหามานะ ดีมากๆเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะว่ามีอะไรบ้างนะ ประโยชน์ข้อที่1นะคะ เกาลัดนะคะ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ได้แก่กรดแกลลิก วิตามินซี วิตามินอ e ช่วยชะลอความเสื่อมชราให้กับเซลล์ต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของผิวพรรณทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งดูสุขภาพดีด้วย ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายเลยนะเฉพาะข้อ1ก็ดีมากๆแล้ว ข้อ2นะช่วยบำรุงความแข็งแรงทั้งกล้ามเนื้อกระดูกแล้วก็ฟันให้แข็งแรงนะ ประโยชน์ข้อที่3ก็คือเกาลัดจัดเป็นอาหารที่มีฤทธิ์อุ่นบำรุงไตม้ามและกระเพาะอาหาร ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดให้เป็นปกตินะประโยชน์ข้อที่ 4 เกาลัดมีรสหวานชุ่มคอ ช่วยบรรเทาอาการไอและก็ขับเสมหะได้ด้วย ข้อ 5 ก็คือช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน ใครที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ ก็สามารถกินเกาลัดเพื่อช่วยบรรเทาได้ด้วยนะคะ ประโยชน์ข้อที่ 6 ก็คือ เกาลัดเป็นแหล่งของเส้นใยอาหาร มีไฟเบอร์สูง ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดให้เป็นปกติ นี่คือ 6 ประโยชน์หลักๆ สามารถประกอบอาหารได้ทั้งคาวทั้งหวานเลยนะคะเรามาทำอาหารคาวก็ประเภทตุ๋นนะตุ๋นกระดูกหมูก็ได้ หรือว่าเอามาผัดผัดสามเกลอผัดสามกรอบอะไรพวกนี้เขาก็ใส่เกาลัดได้ด้วย หรือว่าเอามาทำเป็นของหวานก็ได้นะคะ เอามาเปียกข้าวเหนียวเปียกสาคูทำน้ำกะทิอะไรได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยววันหลังพี่กรจะมาทำอาหารให้ทุกคนดูนะ อาหารที่ประกอบไปด้วยเกาลัดมีอะไรบ้าง ติดตามกันไว้นะ